สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินนักร้อง เจ้าภาพจ้างไปร้องเพลงที่ไหนก็ไปหมด แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นงานคอนเสิร์ตปกติ แต่ล่าสุดเจ้าแม่รำวงแนนซี่ ท็อปไลน์ถูกจ้างไปร้องรำวงแบบแก้บน งานนี้จะเป็นยังไงไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงกันเลยค่ะ
แล้วก็มีบางคนบอกว่าให้ไปแบบรำวงแก้บน 99 รอบอะไรเงี้ยไปร้องคนเดียวเนี่ยเขาแบบเหมือนบนไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็มีแบบนี้ด้วยค่ะเขาบนเพลงของแนนซี่คือเอาเพลงชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเนี่ยไปบนเกี่ยวกับงานของเขาแล้วปรากฏว่าคืองานของเขาเนี่ยสำเร็จแล้วเขาก็เลยจ้างแนนซี่บอกว่าให้ไปรำวงให้ไปร้องรำวงบนไว้
อือฮะ
99 รอบตอนแรกแนนซี่ก็ตกใจมากเพราะว่าในการรำวงเนี่ยจริงๆแล้ว9รอบก็แบบ
อืม
โอ้โห แบบเราร้องรำวงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือ
อืม
99 รอบค่ะก็ต้องร้องแต่เขาก็เป็นรอบแบบสั้นๆในการแบบว่าเวียนรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนับถือนะคะ
อือฮึ
ก็ 99 รอบแล้วพอดีวันนั้นก็มีพี่โบซิโป้มาริทาไปช่วยแจมด้วยโอ้โหไม่งั้นก็คือร้องกันตายเลยยาวๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเตรียมเพลงไปประมาณ 30 กว่าเพลงค่ะก็เพลงหนึ่งก็
อ๋ออ๋ออ๋อหมายถึงว่าเดินเดินรำวงเดินรอบนั้นสามเก้าสิบเก้า
บอก ใช่ใช่ใช่เดินรำวง
พี่ก็คิดว่าร้อง
ใช่ค่ะใช่
ร้องเพลงนั้น99ที
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แต่ว่าคือหลักๆก็มีเพลงชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนแล้วก็ต้องเป็นแนนซี่ไปร้องอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงรำวงอัลบั้มของแนนซี่คืองัดมาหมดเลยค่ะมีกี่เพลงที่ผลิตไว้เงี้ยก็เอาออกมาร้องให้เขาหมดเลยวันนั้นนะคะครั้งแรกเลยค่ะ99รอบก็ตกใจมากแล้วก็เจ้าภาพก็ชอบมากเลยค่ะชอบบอกถ้ามีอีกก็แน่นอนยังไงก็ต้องจ้างให้แนนซี่ไปรำวงอีกเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
เรียกว่าเล่นจริงเล่นเต็มที่ใส่เต็มพลังแบบนี้เจ้าภาพรักตายเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์ และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย